การปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่ผ่านมา เป็นการปฏิรูปการศึกษาที่มุ่งพัฒนาคนไทย ให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ของตนเอง มีความสามารถในการสื่อสาร สามารถคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ และที่สำคัญ มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โรงเรียนบ้านโคกม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ขอนแก่นเขต 5 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลศรีสุข อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบัน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนในปีการศึกษา 2557 ทั้งสิ้น จำนวน 61 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 7 คน
โรงเรียนบ้านโคกม่วงในยุคปัจจุบัน แม้จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่ก็มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ จนทำให้โรงเรียนสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่อง มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีการพัฒนาครูให้ก้าวทันกับการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้เพื่อสนองความต้องการของผู้เรียน และที่สำคัญ ในปีการศึกษา 2557 ทางโรงเรียนได้สนองนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ที่มีนโยบายให้โรงเรียนในสังกัดทุกโรงเรียน จัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับพัฒนาการทางสมอง ตามทฤษฎีการเรียนรู้แบบ Brain Based Learning หรือที่เรียกกันโดยย่อว่า BBL ควบคู่ไปกับการจัดการเรียนการสอนทางไกลในระบบ DLTV จากโรงเรียนไกลกังวลได้อย่างสมบูรณ์และเต็มรูปแบบ
Brain Based Learning เป็นทฤษฎีการเรียนรู้ที่มีความเชื่อว่า สมองเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญที่สุดในร่างกายของคนเรา มนุษย์จะสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้นั้น ต้องอาศัยสมองและระบบประสาท เป็นพื้นฐานของการรับรู้ ดังนั้น ครูจำเป็นต้องใช้กลวิธีและเทคนิคที่หลากหลาย เพื่อกระตุ้นสมองของผู้เรียน กุญแจ 5 ดอกตามทฤษฎีการเรียนรู้แบบ BBL มีแนวทางสำคัญที่จะขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ให้ประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดี ทางโรงเรียนจึงได้ดำเนินการตามแนวทางของกุญแจทั้ง 5 ดอกดังต่อไปนี้
กุญแจดอกที่ 1 สนามเด็กเล่น โรงเรียนบ้านโคกม่วงได้จัดทำสนามเด็กเล่นตามแนวทางของทฤษฎี BBL ไว้บริการนักเรียน นักเรียนได้ใช้สนามแห่งนี้บริหารกาย บริหารสมอง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการเรียนรู้ โดยทางโรงเรียนได้จัดทำฐานต่างๆไว้อย่างครบถ้วน นักเรียนจะทำกิจกรรมที่สนามเด็กเล่นนี้ในภาคเช้า ต่อเนื่องกับกิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ การทำสมาธิ รวมทั้งการเดินสงบจิตเพื่อเตรียมความพร้อมของสมองก่อนขึ้นชั้นเรียน ซึ่งกิจกรรมนี้ใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ 30 นาที
กุญแจดอกที่2ห้องเรียนกระตุ้นสมอง การเปลี่ยนห้องเรียนเพื่อเปลี่ยนสมองของเด็กนับเป็นสิ่งสำคัญที่จะกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นสิ่งแวดล้อมที่แปลกใหม่ในห้องเรียนที่มีความเข้มข้นมีสีสันจะช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้และจดจำเนื้อหาการเรียนได้เป็นอย่างดี โรงเรียนบ้านโคกม่วงได้ดำเนินการปรับเปลี่ยนห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนตามแบบของ BBL โดยเน้นไปที่ความมีสีสันของห้องเรียน สีสันของโต๊ะเก้าอี้ มีมุมอ่านไว้ในห้องเรียนทุกห้อง และที่สำคัญ ห้องเรียนต้องสะอาด เป็นระเบียบ น่าดู น่าอยู่ และน่าเรียน
กุญแจดอกที่ 3 หนังสือและใบงาน โรงเรียนบ้านโคกม่วงมีนโยบายที่จะใช้หนังสือและใบงานที่ได้รับการออกแบบให้สอดคล้องกับการทำงานของสมอง เพื่อช่วยกระตุ้นสมองของนักเรียน ฝึกให้เด็กได้คิดทีละขั้นตอน และนำทักษะความรู้ในแต่ละขั้นตอนมาประกอบกันเป็นความเข้าใจ ซึ่งการใช้หนังสือเรียนแบบ BBL ทางโรงเรียนจะเริ่มได้อย่างจริงจังและเต็มรูปแบบในต้นปีการศึกษา 2558 กุญแจดอกที่ 4 กระบวนการเรียนรู้ กระบวนการเรียนรู้นับเป็นสิ่งสำคัญในการจัดการเรียนการสอน ทฤษฎีการเรียนรู้แบบ BBL มีความเชื่อว่าการออกแบบกระบวนการเรียนรู้โดยเข้าใจสมองของนักเรียนจะช่วยให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพสูงสุด โรงเรียนบ้านโคกม่วงได้ให้ความสำคัญกับกระบวนการเรียนรู้แบบ BBL มาก จึงได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่กระตุ้นสมองของผู้เรียนอยู่ตลอดเวลา ครูผู้สอนจะจัดกิจกรรมขยับกายขยายสมองในทุกต้นชั่วโมง รวมทั้งกิจกรรมกระตุ้นสมองว่าด้วยการทำเบรนยิม การใช้บทเพลง บทกลอน ตลอดจนกิจกรรมการเคลื่อนไหวต่างๆ เพื่อกระตุ้นสมองของผู้เรียนในกระบวนการเรียนรู้
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อใย้ายไปก็ย้ายมาที่น้ำบ่อส่งไปก็ส่งมา
กุญแจดอกที่ 5 สื่อและนวัตกรรม ปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ตามแนวทางของ BBL ก็คือ การใช้สื่อและนวัตกรรมที่แปลกใหม่ น่าตื่นเต้นและมีสีสัน เพราะสื่อเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดี นักเรียนมีความรู้สึกสนุกสนาน พึงพอใจ ทางโรงเรียนจึงได้จัดหาสื่อและนวัตกรรมที่แปลกใหม่ตามแนวทางของ BBL ไม่ว่าจะเป็นกระดานเคลื่อนที่ หรือสื่ออย่างง่ายที่ครูและนักเรียนร่วมกันทำขึ้น โดยอาศัยวัสดุในท้องถิ่น หรือวัสดุที่มีราคาถูก เช่น บัตรคำ แผ่นภาพ จานกระดาษ แก้วพลาสติก เป็นต้น
ผลจากการดำเนินงานตามแนวทางกุญแจทั้ง 5 ดอกดังที่กล่าวมา ทำให้โรงเรียนบ้านโคกม่วงได้ขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับพัฒนาการของสมองตามทฤษฎีของ BBL อย่างเต็มรูปแบบ คณะครูผ่านการอบรมหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนแบบ Brain Based Learning ครบทุกคน ชุมชนและผู้ปกครอง มีความรู้ความเข้าใจ พร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ถึงวันนี้ โรงเรียนบ้านโคกม่วงพร้อมแล้ว พร้อมที่จะพลิกโฉมโรงเรียนภายใน 1 ปีด้วยแนวคิด BBL ตามนโยบายที่ทางเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ขอนแก่นเขต 5 ได้กำหนดไว้ โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือ สร้างผลผลิตทางการศึกษาสู่สังคมอย่างมีคุณภาพต่อไป
BBL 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 เรียนแล้วสมองดี BBL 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 เรียนแล้วมีความสุข หนูโชคดีที่ได้เรียน BBL เมื่อเรียน แล้วมีความสุขสนุกสนาน ครูคอยสอนทำย้ำทวนชวนติดตาม สะกิดให้ถามตามให้ถึงซึ่งความเข้าใจ ร้องเล่นเต้นรำกิจกรรมเรนยิ้ม ทำแล้วยิ้ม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 แย้มแจ่มใส ริมสนามมีของเล่นตื่นเต้นท้าทาย เสียงเรียนสดใสมีสื่อใหม่ๆให้เราเรียนรู้ หนูโชคดีที่อยู่เมืองขอนแก่น ได้เรียนตามแผน BBL แนวการสอนคุณครู อยากชวนเพื่อนพ้องทั่วไทยได้ลองเรียนดู โดยการเรียนรู้สู่เรื่องสมองด้วย BBL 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 เรียนแล้วสมองดี BBL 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 เรียนแล้วมีความสุข ลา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  ร้องเล่นเต้นรำกิจกรรมเรนยิ้ม ทำแล้วยิ้ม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 แย้มแจ่มใส ริมสนามมีของเล่นตื่นเต้นท้าทาย เสียงเรียนสดใสมีสื่อใหม่ๆให้เราเรียนรู้